โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
หัวใจต้องการกำลังเสริมบ้านหัวใจต้องการกำลังเสริม
มีเพนมีอะไรไหม
อิงแอมโกอิง
เดลมี เขาบอกว่าบ้านหัวใจต้องการกำลังเสริมค่ะ
ต้องการเติมความรัก เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟถึงที่
เดี๋ยวน้องเดวไปเสิร์ฟถึงที่ พี่ดู
มาเลยเร็วมาเลยน้อง
รอก่อนนะโกเพื่อนเนี้ยเกล
รอก่อนนะหนูเพื่อน
อะไรวะ มามามา
เดี๋ยวนะชุบเพื่อนเดี๋ยวนะชุบเพื่อนเดี๋ยวนะ
มามามา โกเพื่อนอยู่ตรงนี้เกลเพื่อนโกอยู่นี่
เพื่อนกูมาแล้ว
เออรู้เป็นตัวการบ้านอยู่เปล่ารู้
เจอแต่
ไม่รู้มันหลับอ่ะ
อือ อือ นี่นะพี่ออมโดนไปสิ นางคิดตัน
เดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวผมชุบให้ นะเล่นไปก่อนนะชุบให้
จะไป
ยิงกันเอง
ตอดหมง
แม่งเลย
กูรู้ระบบแป๊บนึงกูรู้ระบบออกควีนแป๊บนึง
ตามผมมาพี่คิมพี่คิมมานี่พี่คิมคนนึงพี่คิมตรงนี้ตรงนี้
เราดักวะเมื่อกี้
นรกเลยด้วย หรือระบบใหม่หรือระบบออก
เกล เฮ้ยเกลอีโก้อะเกล
อืมอืมอืม
ตีเพื่อนให้ตายไปสิเกลตีเพื่อนให้ตายไปสินั่นแหละคือสิ่งที่เธอทำ
กำลังตีเพื่อนอยู่
อ้าวพุดดิ้ง
อย่าทำพี่โบลี่มามี
เดี๋ยวก่อนเกลตัดกัน
เอาไปไปไป
อะ
พี่โกงตีก็ไม่โดนอ่ะตีข้างหลังได้ไงก่อน
ลืมหมดเลยช่วยด้วย
ชุบเกลหน่อยพี่ชุบเกลหน่อยนะชุบเกลหน่อยนะ
นี่ไงหรือระบบพี่นิลาให้นี่ไง
เกลตื่นเกลตื่น
ปีศาจเกิดแล้ว เอาพี่คิดตันเลยเอาพี่คิดตันเลย
แกคิดว่าแกจะทำได้เหรอ
แล้วถ้าฉันทำได้ล่ะแกให้อะไร
ไม่มีวัน
เกลไหน
นี่ไงล่ะ
ตายได้ไงอ่ะ
เกลตาย
กูขอควีนกูขอควีน
ตายแต่อะไรก็ไม่
มามามากูขอควีน
พี่จิมจะขอจะขอ
มาอันนี้เอาจริงนะครั้งที่สิบเมื่อกี้เอาเล่น
ครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
เอไอเซฟมือมือชูแฟนดุกดิมือชูแฟนดุกดี
ใช่เหรออันนี้อันนี้อันนี้แฟนหัวหน้าเผ่าเหรอ
นางออมสิน
อันนี้แฟนหัวหน้าเผ่าเหรอเนี่ย
หมดแล้วครับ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 ไอเจมมึงอยู่ไหนไอเจม
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
เกลไหวปะวะ
นี่
ครั้งที่สิบ
มามี
โดนพี่นีลาลืม
หมดมีเป็ดแล้วนะไม่ใช่เป็ด
ไอ้ตอสโตหม่งเลยโตตอสโตหม่งฉันออกได้เลยตอสอ่ะไม่ไอ้ตอสไอ้ตอสโตหม่งไอ้ตอสอะหม่ง
จริงเหรอตอส
พูดเลยเออตอสอะชื่อตอสอะ
ดีนะจอย
ตอนไหนเราไปสแควร์กันไหม
ตอนไอ้ตอน
มามีน้องเดวขอยืมผ้าถุงมามีมา
ใครหม่งหน้า
แล้วใครวะ
คิมหรือเปล่าคิม
มามียืมผ้าถุงนี้มา
ตัดไอ้ไอ้จิมมาดิงั้น
เนี่ยผ้าถุงนี้
ผ้าถุงนี้
ไปไปสแควร์ไปพี่ละเอ้ยไปเบลล่างหน่อยยูมิ
น้องเดวครับเอาไงหมูเมื่อวานซาเพียน่ารัก
โอเค อาร์ เอ็ม เป็น เอ อาร์ เอ็ม รวมเบลล่า แอล เอฟ ไม่มีแล้วครับอี
แล้วเล่นระดับไหมเนี่ย
เกลชนกันเลยเวลาซัพพลายกับแอดดอปนู่นอะ
ใช่เหรอช่างมันนั้นเราก็เล่น airdrop ที่นู่น
เออ
เพราะว่า
เดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่
ก่อนเดี๋ยวโดนด่า
เออ
เช็คชื่อด้วยนะ
ไหนเกล <laughs> ไหนเกลลองถามดิ้งดิถามดิ้งอะดิ้งไปไหมอย่างพี่มืดดิ้งไปไหม
ไม่เอายังไงก็ต้องไปน้องเดวไม่มีสิทธิ์เลือก
ไปโดน
แล้วฉันเลือกอะไร
ไม่ไปโดนตีจูดไม่ไปโดนตีจูด
รถอะไรเยอะแยะเนี่ย
มาเซ็ตของไว้ก่อนไปเซ็ตของแล้วออกตรงนี้ก็ได้นะแล้วเดี๋ยวค่อยมารับ
ครับ
วิปเปอร์นะต่อแถวพี่เลยวิปเปอร์นะ
เขาให้เซ็ตฟรีเหรอพี่
โอ้ยใครจะของเสร็จแล้วไปรอไอ้นี่นะฝั่งฝั่งตรงที่เรารวมกันวันแรกนะแบ่งที่กันตรงนู้นนะ
ให้เขาเซตกันดีกว่าเกมของเราน่าจะชนมาชน airdrop คอนเท้าหน่อย
สิบเจ็ดสิบแปดเหรอ
เจ็ดสี่แปดพี่เจ็ดสี่แปด
อ่ะยังหน้าแก่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
ใครจะน่ารักเหมือนพี่พุดดิ้งล่ะ
อ้าวคืออะไรคุณบอสไอ้โกโกมันนี่ไหนดิ
ยูมีกระเกลหน้าเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ที่ตรงข้างๆนะที่รวมกันตอนแรกอ่ะ
แม่งเหอะคนเยอะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยประมาณหนึ่งพันล้านคน
จริงนะ คนเยอะไปปะ
สุดท้ายแล้ว
เยอะไปนะ
ก็กลับมาใส่สูทแดงเหมือนเดิม
อ่าพี่ไม่เคยใส่สูทแดงเลยนะตั้งแต่มีชีวิตมา
นี่ไงได้ใส่แล้ว
พี่บี้มา
โดนไล่แล้วนะ
เอาโดนไล่สิ
จะโดนไล่เหรอ
ไปเซ็ตไปเซ็ตกับจิมได้เลยนะ แล้วเข้ามาเราจะได้เล่นเลยไง ดิ้งกับเกลอะ
เซตได้เหรอสาม
ใช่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 เซ็ตเลยให้เต็มตัวเลย
ได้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 
น่ะต่อแถวอะ
ใครมีปืนมายืนตรงพี่นะไม่ไม่มีปืนไปยืนตรงลุนะครับเสาเหลือง
ตรงไหนครับรวมกันตรงไหนอ่ะ
ตรงตรงตรงเดิมที่ที่เคยรวมวันแรกครับ
หกเก้าสอง
ใช่ไหมหลังไอ้ดอกมาแล้วกันนะแวะมา
โอเค
ยังไม่เจออยู่เลย
เค้กว่าไง
มีปืนมารวมตรงพี่นะไม่ไม่มีปืนรวมตรงลุนะครับเสาเหลืองนะ
เจ็ดศูนย์ค่ะเกาะห้า
ไม่เป็นไรมิเกลไม่ต้องไม่ไม่ต้องบอกจำนวนเดี๋ยวยัดให้เลย
มันได้เหรอ พี่
ใช่ใช่เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ค่ะ
ล็อกรถนะระวังรถหายนะเว้ย
ได้ไหมล่ะดูดิ
ใส่ใจทุกคนใส่ใจทุกคน
เรียบร้อย
เนี่ยได้ไหมล่ะ
เท่าไหร่ของจิมขอบคุณค่ะ
ต่อต่อต่อ
ไปละไป
พุดดิ้งกระเป๋าหนึ่ง
ออกเลย
ไอดีหนึ่งสองศูนย์สอง
ใคร เอ้ยซื้อของมาเลยนะใครจะเอากระสุนไหม
ใครเซ็ตเสร็จแล้วมาแบ่งตี้ข้างๆเสร็จหรือยังคุณพี่ทั้งหลาย
ใครใครใครจะเอากระสุนเดินมาหาพี่นะพี่หยิบมาติดตัวมา
ไอจิมดูดิไอจิมเกลจะเอากระสุนไปขาย
พอดี
ไปเร็วมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่
แว่นแว่นเดินออกข้างหน่อยแว่นอย่าเพิ่งฝอยแว่นสะพานมันมาแล้ว
เอาแบ่งตี้ก่อนเดี๋ยวมันไม่ทัน
ใครจะเอากระสุนบอกนะ อยู่ที่พี่พี่มีอยู่
มีปืนอยู่ตรงไหนครับ
พุดดิ้งกับเกลต้องไปเล่นอะไหมไปได้เลยนะ
ได้เนี่ยจะต้องไป airdrop ไปเดินเล่นอีกแป๊บนึงค่อยไป
ไอ้ฟังนะ
ฟิล์มมึงคืน
โอเคเจอกัน
เจอกันครับพี่โกเดี๋ยวพุดดิ้งมาเล่นใหม่ดึก
โอเค
ไปแล้วเหรอพุดดิ้ง
ๆโอเคใช่เดี๋ยวดึกมา run มา run งาน run
โอ้อยู่ด้วยกันต่อก่อนสิ
งาน
ที่บ้านให้น้องไปดัน
ฮัลโหลฟังหน่อยนะ
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
ใครใคร